กลับ ซุมบะ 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 หัวหน้าเผ่าอยู่ตรงที่เดิมนะ โอ้ หิมดวง แอวนอนนะตีโอ้ย โอ้ย โอวาสิวาสุม ซุมบะ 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 กลับมา ซุมบะ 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 โอ้ หิมดวง
ได้เป็นบอลเลยโคตรอาย
โอวาสิวา
ได้เป็นโคตรอายอ่ะ
ซุมบะ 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 เอาครับ ซุมบะ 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 หันหน้าออก หันหน้าออก หันหน้าออกจากวง เออ โอ้ หิมดวง โอ้ หิมดวง โอวาสิวาซุม ซุมบะ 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 มันกะบ้าหมดซุม เอาคุกเข่าลง คุกเข่าลง รักษาระยะ รักษาระยะ ตรงไหนห่างๆ ไม่เท่ากัน ดูด้วย ดูด้วย ขยับไปอีก เออ ขยับไปอีก เออ เอา ชูมือสองมือ
1 นาที
ข้าพเจ้า เผ่า